ผลการดำเนินงานในรอบปี 2563 ในรอบปีที่ผ่านมา สมาคมกีฬาปัญจกีฬาได้มีการดำเนินการต่างๆ ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ตามที่รัฐบาลและการกีฬาแห่งประเทศไทยกำหนด สรุปได้ดังนี้ 1. ด้านการบริหารจัดการ สมาคมได้ดำเนินการตามแนวทางที่การกีฬาแห่งประเทศไทยกำหนดอย่างครบถ้วน อาทิ การประชุมกรรมการประจำเดือน การจัดทำแผนยุทธศาสตร์ การประชาสัมพันธ์ การเบิกจ่ายงบประมาณตามกรอบเวลาที่กำหนดเป็นต้น ส่งผลให้สมาคมผ่านการประเมินของการกีฬาแห่งประเทศไทยในปี 2563 ด้วยคะแนน 4.7 จาก 5 คะแนน สำหรับการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2563 เดิมกำหนดไว้ในวันที่ 19 เมษายน 2564 แต่เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 จึงเลื่อนมาเป็นวันที่ 24 พฤษภาคม 2564 และใช้การประชุมออนไลน์ตามมาตรการของสบค 2. ด้านการพัฒนานักกีฬา เพื่อสรรหานักกีฬาและพัฒนาสู่ความเป็นเลิศตามแผนพัฒนาปัญจกีฬา นายกสมาคมและคณะได้เข้าพบอธิการบดี มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ เพื่อหารือแนวทางการเตรียมนักกีฬามุ่งสู่โอลิมปิกเกม 2024 ประเทศฝรั่งเศส เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2563 และจัดตั้งคณะทำงานร่วมกัน โดยมีนายสาโรจน์ คุณีพงศ์อุปนายกเป็นประธาน จากนั้นสมาคมได้จัดผู้แทนเดินทางไปยังมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติในจังหวัดต่างๆ ได้แก่ สุพรรณบุรี อ่างทอง นครสวรรค์ นครศรีธรรมราช ตรัง ยะลา และชลบุรี เพื่อเผยแพร่แนะนำปัญจกีฬา และเชิญชวนให้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการทดสอบในวันที่ 8 มีนาคม 2563 เพื่อเป็นนักกีฬาของสมาคม โดยรับการอนุเคราะห์สถานที่จากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตชลบุรี ในเบื้องต้นมีผู้ผ่านเกณฑ์รวม 20 คน ต่อมานักกีฬาทั้ง 20 คนได้เข้าเก็บตัวและทำการฝึกซ้อมภายใต้การควบคุมของโค้ชชาวเยอรมัน ร่วมกับนักกีฬาชุดโอลิมปิกเกม 2020 และในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2563 สมาคมได้คัดเลือกเหลือ 15 คน เป็นตัวจริง 10 คน สำรอง 5 คน ประกอบด้วยเป็นนักกีฬาชาย 11 คน หญิง 4 คน เพื่อฝึกซ้อมต่อไป โดยทุกคนได้รับสวัสดิการตามสิทธิทุกประการ และได้รับการอนุเคราะห์ให้โอนย้ายมาศึกษาต่อ ณ วิทยาเขตชลบุรี เพื่อสะดวกในการเก็บตัวฝึกซ้อม 3. ด้านการพัฒนาบุคลากรกีฬา สมาคมได้จัดให้มีการอบรมเพื่อพัฒนาบุคลากรรวม 3 รายการได้แก่ การอบรมผู้ตัดสินและอบรมผู้ฝึกสอนกีฬาปัญจกีฬาระดับหนึ่งตามโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาบุคลากรกีฬาระดับชาติ อบรมผู้ฝึกสอนตามโครงการกองทุนสงเคราะห์โอลิมปิกระหว่างประเทศ ณ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตชลบุรี ระหว่างเดือนสิงหาคมและเดือนกันยายน 2563 ผลการดำเนินการอบรมในปี 2563 เป็นไปด้วยความเรียบร้อย 4. ด้านจัดการแข่งขัน สมาคมได้จัดให้มีการแข่งขันรายการสำคัญ 2 ครั้ง ณ หาดน้ำใส หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ จังหวัดชลบุรี ได้แก่ การแข่งขันกีฬาปัญจกีฬาชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ระหว่างวันที่ 5 ถึง 6 กันยายน 2563 และการแข่งขันกีฬาปัญจกีฬารายการ น้ำใส International Championship 2020 ระหว่างวันที่ 6 ถึงวันที่ 10 กันยายน 2563 ผลการดำเนินการเป็นไปตามเอกสารที่แนบ และเนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 จึงไม่มีนักกีฬาจากต่างประเทศเข้าร่วมแข่งขัน แผนการดำเนินการของสมาคมประจำปี 2564 สำหรับแผนการดำเนินการของสมาคมในปี 2564 ยังคงเป็นการต่อยอดจากการดำเนินการในปี 2563 สรุปได้ดังนี้ 1. ด้านการบริหารจัดการ ดำเนินการในทุกมิติ เช่นเดียวกับปีที่ผ่านมา 2. ด้านพัฒนานักกีฬา สมาคมได้ทำการเก็บตัวนักกีฬา 5 คน เพื่อฝึกซ้อมตามโครงการ Road to Tokyo ก่อนจะทำการทดสอบในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 และวันที่ 11 ถึงวันที่ 13 มีนาคม 2564 ทั้ง 5 ประเภทกีฬา โดยการกีฬาแห่งประเทศไทยจัดผู้แทนมาเยี่ยมชมการทดสอบในวันที่ 11 มีนาคม 2564 หลังการทดสอบนักกีฬาของสมาคม 2 คนพร้อมผู้จัดการทีมและผู้ฝึกสอนได้รับอนุมัติจากการกีฬาแห่งประเทศไทยให้เข้าร่วมการแข่งขัน 3 รายการที่ประเทศฮังการีและบัลแกเรียระหว่างวันที่ 22 มีนาคมถึงวันที่ 19 เมษายน 2564 แต่เป็นที่น่าเสียดายว่านักกีฬาทั้งสองคนจากมหาวิทยาลัยการกีฬาจังหวัดอ่างทองไม่สามารถทำคะแนนผ่านการคัดเลือกตามที่หวังไว้ สำหรับนักกีฬาตามโครงการโอลิมปิก 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศส โครงการแข่งขันระดับเยาวชนและอื่นๆ ยังคงทำการฝึกซ้อมต่อไปภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 ตามที่สบค.กำหนด 3. แผนการแข่งขันต่างประเทศ สมาคมได้รับอนุมัติจากการกีฬาแห่งประเทศไทยให้ส่งนักกีฬาไปแข่งขันที่ประเทศอียิปต์ในเดือนกรกฎาคมและอยู่ระหว่างพิจารณาแผนส่งนักกีฬาไปแข่งขันณประเทศเยอรมนีในเดือนสิงหาคม ซึ่งสมาคมจะได้เตรียมความพร้อมของนักกีฬาในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป 4. การพัฒนาบุคลากรการกีฬา สมาคมมีแผนจะจัดการอบรมผู้ตัดสินและผู้ฝึกสอนตามโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาบุคลากรกีฬาระดับชาติประจำปี 2564 ระหว่างเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนซึ่งจะได้กำหนดวันจัดการอบรมที่แน่นอนอีกครั้ง นอกจากนี้ยังมีการจัดทำหลักสูตรกีฬาปัญจกีฬาร่วมกับคณะทำงานของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างดำเนินการโดยมีนายสาโรจน์ คุดีพงศ์เป็นหัวหน้าคณะทำงาน 5. แผนการจัดการแข่งขัน เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ทำให้การจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติจังหวัดตราดและการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 47 จังหวัดศรีสะเกษรวมทั้งกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติถูกเลื่อนออกไปโดยไม่มีกำหนด สมาคมจึงไม่สามารถจัดให้ปัญจกีฬาเป็นกีฬาสาธิตในการแข่งขันทั้ง 3 รายการได้ตามแผนที่วางไว้ สำหรับการจัดการแข่งขันในปีนี้สมาคมยังคงวางแผนจัดการแข่งขัน 2 รายการได้แก่ การแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยและการแข่งขันชิงชนะเลิศในกลุ่มประเทศอาเซียนระหว่างเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน 2564 ซึ่งจะกำหนดวันที่แน่นอนอีกครั้ง ในท้ายที่สุดนี้สมาคมกีฬาปัญจกีฬาขอยืนยันความมุ่งมั่นในการเผยแพร่กีฬาปัญจกีฬาให้เป็นที่รู้จักโดยเฉพาะเยาวชนควบคู่ไปกับการพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรที่เกี่ยวข้องบนความร่วมมือระหว่างสมาคมกับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติภายใต้การสนับสนุนของการกีฬาแห่งประเทศไทยเพื่อนำปัญจกีฬาไปสู่ความเป็นเลิศในภูมิภาคอาเซียนอย่างยั่งยืนในอนาคต